สวัสดีครับ พบกันกับร้านน้องขนมจีนพระเครื่อง อำเภอท่าเรือ วันนี้มีรูปมานำเสนอ รูปหลวงพ่อกวย บานนี้ปี 64 รูปรดน้ำมนต์ใส่กรอบหลุย อันนี้รูปปฏิทินปี 65 ใส่กรอบหลุย อันนี้รูปปฏิทินปี 66 นี่ก็รูปปี 66 นะครับ นี่ก็รูปปี 66 แต่ฟิล์มจะต่างกัน ก็จะมีฟิล์มม่วง ฟิล์มเทาธรรมดา อันนี้ก็จะออกเขียวๆหน่อย บานจริงจะเขียวมาก ส่วนอันนี้รูปปี 62 แต่ภาพรวมๆก็โอเคนะครับ ใครสนใจพูดคุยทักทายติดต่อมาได้นะครับ ราคาสมเหตุสมผล ย่อมเยา ขอบคุณครับ